ครับก็อรุณสวัสดิ์นะวันนี้เช้าวันออกพรรษานะครับวันปรวนาออกพรรษานะครับในวันที่ 7 ตุลาคม 2568 เรากลับมาปักหมุด ติวเข้มเตรียมสอบหน้าเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับซึ่งรายละเอียดในวันนี้ก็จะต่อเนื่องกันเลยสำหรับคอร์สคุณภาพใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาในวันที่ 11-13 ตุลาคมนี้ที่จังหวัดชัยภูมินะครับพวกเราสามารถลงทะเบียนกันเข้ามาได้เลยนะในประเด็นของส่วน ที่ว่าด้วยเรื่องของสายงานการศึกษานะครับตั้งแต่หัวหน้าฝ่ายรองผอ.สถานศึกษาผอ.สถานศึกษาแล้วก็ผอ.กองการศึกษานะครับซึ่งเราก็จะไล่เรียงตั้งแต่ตัวบทกฎหมายนะแล้วก็เนื้อหารายละเอียดที่เกี่ยวเนื่องนะครับตลอดไปจนสมรรถนะที่ใช้ในการสอบในรอบนี้นะครับเอาละใครที่ทักทายกันเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะทักทายกันเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามาผ่านยังหน้าเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะฮะซึ่งรายละเอียดในวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันในส่วนของข้อที่61นะเมื่อวานนี้เราถึงข้อ61แล้วใช่ไหมฮะเราถึงข้อ61แล้ววันนี้เราจะมาต่อเนื่องกันในส่วนของข้อที่61นะฮะว่ารายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับข้อที่61เนี่ยเขาถามเราว่า ท่านเป็นผู้บริหารอปท.มีโครงการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์สำหรับโรงเรียนในพื้นที่ แต่พบว่าพวกเราเห็นคำว่าแต่เนาะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลักษณะของข้อความเชื่อมนะแต่มันย้อนแย้งเนี่ยเห็นไหมพวกเราขีดเส้นใต้ไว้เลยเพราะนั่นกำลังจะเป็นประเด็นของข้อสอบในการจะถามเราแต่พบว่าผู้รับเหมาบางรายไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามกฎหมายท่านจะดำเนินการอย่างไรให้สอดคล้องนะผู้รับเหมาไม่ได้ลงทะเบียนจะดำเนินการอย่างไรฮะผู้รับเหมาไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้ขึ้นทะเบียนจดหมายกฎหมาย กอไก่ เลือกผู้รับเหมาที่สะดวกแม้นไม่ได้ขึ้นทะเบียน ขอไข่ดำเนินการตามกฎหมายตรวจสอบผู้รับเหมาและเงื่อนไขให้ครบถ้วนคอควายปล่อยเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเองหรืององูซื้อจากผู้รับเหมารายเดิมโดยไม่ตรวจสอบ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกระบวนการในการที่จะจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันจะต้องไปดำเนินไปตามระเบียบ นะว่าด้วยเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างใช่ไหมครับพวกเราจะไปอะไรยังไงก็ได้ไม่ใช่ เพราะอะไรฮะเพราะว่า มันว่าด้วยเรื่องของตัวบทกฎหมาย ใช่ไหมฮะมันว่าด้วยเรื่องของตัวบทกฎหมายเพราะนั้นสมรรถนะที่เขาวัดผู้บริหารในข้อที่61เนี่ยเขาต้องการจะไปทราบสมรรถนะในส่วนของ Legend ใช่ไหมฮะเขาต้องการทราบตัวนี้ นะเสร็จแล้วเนี่ยเราวิเคราะห์ข้อสอบแล้วเนี่ยพอไปเห็นคำว่าแต่ฮะแต่ผู้รับเหมาไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะอธิบายขยายความในข้อ61ได้เลยว่าผู้บริหารอย่างเราเนี่ยจะต้องดำเนินการไปตามระเบียบกฎหมาย นะต้องดำเนินการไปตามระเบียบตามกฎหมายเพราะเป็นกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเราจะไปทำตามอำเภอใจถึงผู้รับเหมาไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่ได้นะทุกอย่างมันจะต้องดำเนินการไปตามระเบียบนะพอดำเนินการไปตามระเบียบปุ๊บเนี่ยแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราไปเห็นในข้อสอบที่มันย้อนแย้งอาจารย์โนเคยบอกแล้วพวกเราสามารถตัดเขาทิ้งได้นะ สามารถตัดเขาทิ้งได้อย่างในข้อกอไก่เนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยตัดทิ้งได้เลยเห็นไหมครับงองูเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบเนี่ยตัดทิ้งได้เลยอันนี้เป็นวิธีการในการตรวจคำตอบนะที่ละมุนละม่อมมากๆเลยนะเพราะนั้นแล้วคำตอบในข้อที่61เนี่ย ก็คือข้อขอไข่นะครับดำเนินการไปตามกฎหมายถ้าพวกเราไปบอกว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการไปเลยตัดสินใจไปเองแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดมานะพวกเราฮะสิ่งที่พวกเราจะต้องรับก็คือมาตราอะไรครับ157โดน157แน่ ถ้าเราละเลยการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยปล่อยให้เจ้าหน้าที่จะดำเนินการยังไงก็ได้เนี่ยเราจะโดนมาตรา157นะฮะเพราะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับเพราะนั้นคำตอบในข้อที่61เนี่ยตอบข้อขอไข่นะฮะ ต่อมาข้อที่62ฮะ ท่านพบเจ้าหน้าที่เสนอซื้อวัสดุจากบริษัทที่เป็นญาติเจ้าหน้าที่เอง ท่านจะตัดสินใจอย่างไรในกรณีนี้พบหาคำถามให้เจอก่อนอาจารย์โนบอกว่าพวกเราต้องหาคำถามให้เจอก่อนใช่ไหม พบเจ้าหน้าที่จะซื้อวัสดุเนี่ยเป็นญาติของเจ้าหน้าที่เองเราจะตัดสินใจขีดเส้นใต้คำว่าตัดสินใจเลยเนี่ยอันนี้เขาวัดสมรรถนะของผู้บริหารและตัดสินใจเนี่ยเราจะตัดสินใจในกรณีนี้อย่างไรกอไก่ยอมให้ดำเนินการเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ขอไข่ปฏิเสธดำเนินการตามคุณธรรมโปร่งใส คอควายเลือกบริษัทตามความชอบส่วนตัวหรืององูดำเนินการตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาโดยไม่พิจารณาถึงจริยธรรม ข้อนี้ก็ถือว่าง่ายมากเลยนะถ้าพวกเราอ่านโจทย์แล้วเนี่ยเขาต้องการวัด สมรรถนะในเรื่องของอะไรฮะคุณธรรมจริยธรรมของตัวผู้บริหารเองนั่นแหละ นะว่าผู้บริหารเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมไหมเขาต้องการวัดตัวเนี้ยวัดสมรรถนะในเรื่องของ ethical decision นะฮะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเขาต้องการวัดพวกเราตรงเนี้ยเพราะนั้นพอพวกเราวิเคราะห์โจทย์ปุ๊บเนี่ยพวกเราก็ต้องสามารถที่จะอธิบายได้ว่าอะไรฮะผู้บริหารจะต้องดำเนินการอะไรกันแล้วแต่จะตัดสินใจอะไรกันแล้วแต่ภายใต้หลักจริยธรรมและความโปร่งใสอย่าลืมนะมีพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมซึ่งเราจะต้องขับเคลื่อนกันทั้งองค์กรนะแล้วก็ยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะวันนั้นแล้วอะไรกันแล้วแต่ที่เราปล่อยปละละเลยไปอ่ะอาจารย์โนบอกแล้วนะโดน157นะฮะเพราะนั้นโดน157ยอมไหมไม่ยอมนะทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราจะไม่ยอมโดน157เนี่ยยอมให้ดำเนินการเนี่ยไม่ได้เลยเพราะเราก็ตัดทิ้งได้เลยตัวเลือกแบบนี้ยอมให้ดำเนินการใช่ไหมฮะเลือกบริษัทตามความชอบก็ไม่ได้นะไม่พิจารณาก็ไม่ได้นะครับเวลาที่พวกเราไปทำข้อสอบเนี่ยตัดออกแบบนี้เลยเพราะนั้นคำตอบเดียวในข้อที่62ฮะ ต้องปฏิเสธนะต้องกล้าปฏิเสธเพื่อตัวเราเอง แล้วก็ดำเนินการตามหลักคุณธรรมและโปร่งใสนะอย่างน้อยนะถ้าพวกเราไปดูหลักธรรมาภิบาลเนี่ยข้อแรกนะสิ่งที่เขากำกับบอกเราเลยโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยเป็นข้าราชการสิ่งที่พวกเราจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของ นิติธรรมหลักกฎหมายเป็นหลักที่สำคัญที่สุดเพราะนั้นเราดำเนินการใดๆกันแล้วแต่เนี่ยเราต้องยึดหลักตัวบทกฎหมาย เราจะทำตามอำเภอใจไม่ได้นะจำไว้นะฮะเราต้องทำตามตัวบทกฎหมายเพราะนั้นกฎหมายเขาว่าอย่างไรเราก็จะยึดตามนั้นอันนั้นข้อแรกเลย แล้วเวลาที่พวกเราไปทำข้อสอบเนี่ยถ้าเขาถามว่าอะไรสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเนี่ยพวกเราจะเห็นอะไรฮะพวกเราจะเห็นเลยว่าอะไรที่มันมาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยข้อแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้อที่มี ลำดับหรือน้ำหนักความสำคัญเนี่ยมาก นะจะเป็นลำดับหรือความสำคัญมากเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะต้องให้น้ำหนักจากตรงนี้ไปใช่ไหมครับเอาล่ะต่อมาในข้อที่63ฮะโรงเรียนต้องจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนแต่ขีดเส้นใต้คำว่าแต่เห็นไหมฮะอันนี้เราก็จะดำเนินการไปตามปกตินั่นแหละนะด้วยงบรายหัวอะไรก็ว่ากันไป แต่ผู้ปกครองบางคนแนะนำซื้อจากร้านที่ไม่ได้ผ่านการจัดซื้อราชการ ท่านจะดำเนินการอย่างไร กอไก่ซื้อจากร้านนั้นตามคำแนะนำของผู้ปกครอง ขอไข่ดำเนินการตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างราชการ คอควายให้ครูเลือกซื้อเองหรืององูซื้อจากร้านเดิม นะโดยไม่ตรวจสอบ ใครทราบคำตอบในข้อที่63นะพวกเราส่งคำตอบในข้อที่63เข้ามานะฮะ ข้อนี้เขาต้องการวัดอะไรพวกเราฮะ ข้อที่63เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจะวัดพวกเราเนี่ยเขาต้องการวัดในส่วนของ คุณธรรมจริยธรรมว่าผู้บริหารอย่างเราปฏิบัติตามกฎหมายไหม ใช่ไหมดำเนินการตามกฎหมายไหมยึดระเบียบของทางราชการไหมเห็นไหมฮะรายละเอียดเนี่ยชัดเจนเลยเพราะนั้นพอพวกเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะพอพวกเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราสามารถตัดออกได้เลยก็คือข้ององูเห็นไหมไม่ตรวจสอบไม่ได้ นะฮะให้ครูเลือกซื้อเองไม่ได้เดี๋ยวจะโดน157นะไปตามคำแนะนำของผู้ปกครองก็ไม่ได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องยึดระเบียบกฎหมายนะต้องดำเนินการตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างของทางราชการกำหนด นะฮะวิธีการได้มาซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างจำได้ไหมฮะมีกี่แบบ การจัดซื้อจัดจ้างมีกี่แบบมี3แบบใช่ไหมจงเลือกชวนใช่ไหมฮะ จงเลือกชวนใช่ไหมประกาศเชิญชวนใช่ไหมฮะ เลือกแล้วก็เจาะจงใช่ไหมแต่เวลาที่พวกเราจะสอบ เราก็ท่องจำอะไรที่มันง่ายๆอาจารย์เราก็จะบอกว่าจำคำว่าจงเลือกชวนนะ จงเลือกชวนจงเลือกชวนเหมือนเลือกนายกชวนนะอาจารย์โน้ตย้อนกลับไปเพื่อให้พวกเรา ครั้งหนึ่งเราเคยมีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าชวนหลีกภัยก็เลยว่าเราก็จำว่าจงเลือกชวนนี่แหละนะครับ ต่อมาข้อที่64 ประชาคมท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญอย่างไรในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นประชาคมท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญอย่างไรในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น กอไก่เป็นผู้อนุมัติและประกาศใช้แผนขอไข่เป็นแหล่งรวบรวมปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะจากประชาชนเพื่อนำไปจัดทำแผนคอควายเป็นผู้จัดทำร่างแผนและจัดสรรงบประมาณหรืององูเป็นหน่วยงานตรวจสอบการปฏิบัติงานของคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นใครที่ทราบคำตอบในข้อที่64เนาะพวกเราฮะส่งคำตอบในข้อ64มานะอาจารย์โน้ตก็บอกเหมือนเดิมเวลาที่พวกเราไปทำข้อสอบนะพยายามไปถามว่า อะไรอ่ะมันคือสิ่งที่มันเป็นคำถามในข้อนี้อย่าง64เนี่ยเขาถามหาบทบาทในการจัดทำแผนใช่ไหมฮะเขาถามหาบทบาทในการจัดทำแผนของพวกเราเนี่ยมันคืออะไร นะใครที่ทราบคำตอบพวกเราส่งคำตอบเข้ามานะฮะสวัสดีท่านผอ.ลลนาบัวศรี ว่าที่ท่านผอ.เนาะมาสอบผอ.เนาะรอบนี้มาสอบผอ.นะครับมาติวกับอาจารย์โน้ตที่ชัยภูมิเดินทางปลอดภัยนะฮะจากศรีสะเกษใช่ไหมครับน่าจะเป็น อะไรนะ พี่น้องป้องปายกับผอ.สรศักดิ์ <laughs> ท่านก็ศรีสะเกษนะท่านผอ.ลลนา นะฮะยินดีต้อนรับนะครับเข้ามาแล้วอนุโมทนานะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วมาตอบคำถาม นะยิ่งตอบได้มากเท่าไหร่นั่นแหละ เราก็จะทำข้อสอบในรอบนี้ได้มากเท่านั้นวัดสมรรถนะพวกเรานะฮะพวกเราจะเห็นเลยว่าบางทีไปอ่านเนื้อหาเห็นไหมฮะเวลาที่เขาประกาศออกมาเนี่ยอาจารย์โน้ตไปอ่านก็ยังนึกย้อนแย้งอยู่มันจะมีสมรรถนะในข้อที่3อ่ะมันไม่ใช่สมรรถนะท้องถิ่นถ้าเป็นสมรรถนะท้องถิ่นนะกรอบของสมรรถนะท้องถิ่นมันจะต้องเป็นการพัฒนากำลังคนใช่ไหมมันต้องเป็นการพัฒนาคนนะแต่ว่าเนื้อหารายละเอียดเนี่ยบอกพวกเราว่าไงฮะเป็นการพัฒนาอะไรเป็นการพัฒนางานอาจารย์โน้ตก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเอ๊ะตกลงมันอะไรยังไงถ้าเรายึดกรอบมาตรฐานท้องถิ่นนะมันควรจะต้องเป็นการพัฒนาคนนะแต่รายละเอียดเนี่ยบอกให้พวกเราเนี่ยไปพัฒนางานนะเพราะนั้นก็อ่านไว้เยอะๆก็แล้วกันติวกับอาจารย์โน้ตเนี่ยอาจารย์โน้ตคุม around the world เลยนะฮะ นะติวสมรรถนะหลักๆตรงนี้4ตัวแล้วนะแล้วก็ใส่ไปอีก4ตัวนะตามตัวบทกฎหมายตามมาตรา39อ่ะ ด้านงบประมาณ บริหารงานบุคคลบริหารงานทั่วไปแล้วก็วิชาการใส่สมรรถนะ4ตัวนี้ให้อีกเป็น8สมรรถนะใส่ความรอบรู้เรื่องอื่นให้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นใส่ให้เยอะเลยนะทำยังไงให้ท่านจะสอบได้อาจารย์โนบอกแล้วนะกรอบมันใหญ่มากแล้วโดยเฉพาะใครที่จะขึ้นสอบรองผอ.ในรอบนี้สอบหัวหน้าฝ่ายพวกเราจะเห็นอะไรฮะเห็นพรบจัดตั้งเกิดขึ้น เห็นไหมฮะข้อสอบเนี่ยใครที่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นะก็จะอ่านไป ทั่วทิพย์ทั่วแดนนะเนาะทั่วทิพย์ทั่วแดนพรบจัดตั้งพวกเราต้องไปอ่านกฎหมายเพิ่มอีกกี่ฉบับ1พรบอบต2พรบอบจ3พรบเทศบาล4พรบเมืองพัทยาเห็นไหมฮะเป็นพรบจัดตั้ง เขาเรียกว่าพรบจัดตั้งต้องไปอ่านกฎหมายเหล่านี้ขึ้นมาเพิ่มฮะ เห็นไหม เนื้อหาเนี่ยอย่างกว้างอาจารย์โนตจะใช้คำว่าโคตรกว้างได้ไหม นะฮะไม่ได้แคบเหมือนที่ผ่านๆมาเลยนะแม้กระทั่งไอ้หัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของการจัดการองค์กรการพัฒนาคนหลักเศรษฐกิจพอเพียงยังมีหัวข้อย่อยๆ ให้เราอ่านอีกฮะ ยังมีหัวข้อย่อยๆให้เราอ่านอีกนะอย่างเช่นเรื่องของอะไรอ่ะ อย่างเช่นในเรื่องของหัวข้อที่5พวกเราเคยเห็นใช่ไหมฮะความรู้เรื่องการพัฒนาบุคลากร ไปเอากฎหมายในเรื่องของการประมวลจริยธรรมมาอีกไปเอาพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมาอีกไปเอา knowledge management มาอีกเห็นไหมฮะพวกเราต้องไปอ่านเพิ่มอีกตั้งเยอะตั้งแยะ นะพวกเราต้องไปอ่านเพิ่มอีกตั้งเยอะตั้งแยะอย่างความรู้สถานการณ์ภายนอกเนี่ยเอาทั้งทิศทางที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วการเปลี่ยนแปลงที่กระทบต่อท้องถิ่นเนี่ย เห็นไหมครับระเบียบราชการเนี่ยว่าด้วยวิธีการและงบประมาณเนี่ยพวกเราฮะเนื้อหาเยอะมากอาจารย์โน้ตบอกไว้เลยว่าสอบรอบนี้ไม่หมูนะ ไม่หมูนะครับ เนื้อหาเยอะทีนี้มันจะทำให้พวกเราเนี่ยจับหลักไม่ได้ว่าจะอ่านอะไร นะพวกเราจะจับหลักไม่ได้เลยว่าพวกเราจะอ่านอะไรเพราะนั้นค่อนข้างจะเป็นห่วงค่อนข้างจะเป็นห่วง สมรรถนะก็เยอะ ใช่ไหมสอบหัวหน้าฝ่ายเนื้อหาก็เยอะ นะเพราะนั้นแล้วมันไม่ธรรมดาเลยนะการสอบท้องถิ่นในรอบนี้นะตอนนี้พวกเราอย่าลืมสมัครกันแล้วกันนะสมัครไปนะสมัครแรกๆอ่ะดีเชื่ออาจารย์โน้ตเถอะ นะฮะเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่3แล้วนะพวกเราฮะนะพวกเราก็ศึกษารายละเอียดแล้วแหละนะมันมีกรอบมีกติกามีอะไรชัดเจนพวกเราก็สมัครเมื่อมีคุณสมบัติครบแล้วพวกเราก็สมัครนะอย่าช้ามันคือความก้าวหน้ามันคือการเติบโตของสายงานของเราเองนะฮะ เอาล่ะข้อที่65ข้อที่65นะ เขาบอกว่าเราจะทำ64เราจะทำแผนแต่มันต้องไปผ่านประชาคมเนี่ย นะฮะไอการประชาคมเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญยังไงล่ะ การประชาคมเนี่ยมันมีบทบาทอย่างไร นะฮะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าการประชาคมคืออะไร ใช่ไหมเราก็ต้องรู้ก่อนว่าการประชาคมคืออะไร นะการประชาคมคืออะไรฮะ การประชาคมคืออะไรอาจารย์โน้ตเขียนไว้ตรงนี้เนาะการประชาคมก็คือการที่ทำหน้าที่รับฟังข้อมูลจากประชาชนถามว่าทำไมต้องไปเอาข้อมูลจากประชาชนมาเพื่อให้แผนพัฒนาท้องถิ่นตอบนีดของประชาชนได้อย่างแท้จริง นะไม่ใช่เป็นการเสนอมาเพื่ออนุมัตินะจัดทำแค่แผนแค่นั้นไม่ใช่ นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คำตอบในข้อ64เนี่ยก็คือข้อขอไข่ เป็นแหล่งรวบรวมปัญหาความต้องการพวกเราจำไว้นะการทำประชาคมเนี่ยต้องไปเอานีดมาว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขามีความต้องการเดือดร้อนอะไรเราก็จะเอาความต้องการเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาจัดลำดับความสำคัญเขาเรียกว่า need ซึ่งมันต่างจาก want นะ want นี่จะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะแต่ถ้า need เนี่ยต้องได้นะต้องได้ นะฮะเหมือนเราพวกเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ย เวลาที่พวกเราจะพัฒนาหรือทำโครงการอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เราถาม need หรือยัง เด็กเขาต้องการครูเขาต้องการโรงเรียนเขาต้องการไหม มันไม่ใช่ว่าพวกเราอยากจะทำตามอำเภอใจพวกเราไม่ใช่นะไม่ได้นะต้องดู need ไม่งั้นแล้วผลลัพธ์ที่ได้อะมันจะเป็นแค่ปีต่อปีมันจะไม่ต่อเนื่องเชื่อมโยงนะครับอันนี้ถ้าใครเรียนขึ้นมาถึงขั้นของการใช้ need เนี่ยพวกเราจะชัดเลยกระบวนการของมันเริ่มตั้งแต่ IOC ใช่ไหมถ้าพวกเราเรียนสถิติมาเนี่ย IOC เนี่ย 0.5 นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ พอมาเพื่อเป็นค่า CVI 0.33 และต่อมาก็เป็น need เนี่ยจะลำดับความสำคัญให้เราด้วย1 2 3ให้เราด้วยนะฮะเพราะนั้นหลักของวิจัยสถิติเนี่ยสายการศึกษานี่ก็น่าจะต้องรู้นะผมว่า นะไม่รู้ไม่ได้หรอกนะฮะมันอยู่ในหมวดหมู่ของพวกเราที่จะต้องอ่านเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับต่อมาในข้อที่65ครับ หากร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นไม่สะท้อนความต้องการของประชาชนขั้นตอนใดอาจจะล้มเหลวกไก่การอนุมัติและประกาศใช้แผนขอไข่การจัดประชุมประชาคมท้องถิ่นขอควายการพิจารณาร่างแผนโดยคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นหรืององูการจัดทำร่างแผนโดยคณะกรรมการสนับสนุน65ตอบข้อไหน ใครทราบคำตอบข้อที่65พวกเราส่งคำตอบเข้ามานะส่งคำตอบในข้อ65เข้ามานะอาจารย์โนตจะแอบกระซิบว่าวันนี้อาจารย์โนตมาช้า นะมาช้านะครับแล้วก็จะไปไวด้วยนะทีนี้นะถึง65นี้อาจารย์โนตจะไปแล้วนะฮะอย่างน้อยก็ไปวัดไปวาเนาะพวกเราเนาะเป็นวันพระวันเจ้านะไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ไปแสดงตนเป็นพุทธมามกะที่ดี นะไปเจริญศีลไปเจริญสติไปเจริญปัญญานะเริ่มต้นชีวิตในทุกเช้าดีทุกอย่างดีนี่คือ concept ของอาจารย์โนตเลยถ้าเราเริ่มต้นทุกอย่างไม่ดีก็จบ นะฮะเพราะนั้นเราจะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีเราจะไม่ติดยึด นะอย่างอาจารย์โนตพยายามจะบอกว่าตื่นเช้ามาอ่านหนังสือยังการอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่ดีไหมดี นะดีเหมือนพวกเราชอบดูโลกโซเชียลดู TikTok ดูอะไรก็แล้วแต่ นะไปเห็นคนนั้นทำอันนี้คนนี้ทำอันนั้นแล้วรู้สึกว่าตลกมันก็มีความสุขสนุกสนานมันก็เพลิดเพลินบันเทิงใจ นะในขณะเดียวกันเนี่ยคำว่าดีก็จะเป็นลักษณะที่พวกเราไปเห็นแบบนั้นแหละมันอาจจะสัมผัสยังไม่ได้ นะฮะเพราะนั้นหนังสือเหมือนกันอ่านไปเถอะครับรายละเอียดมันจะอยู่ในคลังสมองของพวกเราและที่สำคัญเนี่ยดึงเอาสิ่งที่เราอ่านมาใช้บ่อยๆดึงสารสนเทศมาใช้บ่อยๆนะครับ คำตอบในข้อที่65ตอบข้อไหน เราต้องวิเคราะห์ก่อน ต้องวิเคราะห์ข้อนี้ให้ได้ก่อนในข้อที่65เนี่ยนะจะเราเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับข้อที่65 ถ้าหากประชาคมเนี่ยนะถ้าหากการประชาคมเนี่ย นะไม่รวบรวมสะท้อนปัญหาความต้องการแผนที่จัดทำมามันก็จะไม่ตรงกับความต้องการของประชาชน มันก็จะส่งผลในกระบวนการของการทำ ถูกไหมฮะ และมันก็จะไม่เกิดประสิทธิผลเองนั่นแหละ เพราะนั้นในข้อ 65 เนี่ยหากร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นมันไม่ได้เกิดจากความต้องการของประชาชนสิ่งที่มันจะต้องล้มเหลว นะสิ่งขั้นตอนใดอาจจะล้มเหลวเลยคือขั้นตอนของการได้มาซึ่งอะไรฮะ ขั้นตอนของการได้มาซึ่งเสียงสะท้อนความต้องการเนี่ยล้มเหลวคือตอนนี้พวกเราต้องไปนึกถึงขั้นที่ว่าเรามีแผนเรามีโครงการเรามีโปรเจกต์หนึ่งเสร็จแล้วเราต้องไปทำประชาคมนะตามศาลากลางบ้านนะประกาศเป่าร้องป้องประกาศเลยว่าให้ประชาชนเนี่ยมาร่วมกันนะประชาคมนะฮะแล้วประชาชนก็ออกมาพอประชาชนออกมาปุ๊บปรากฏว่าประชาชนเนี่ยเขาสะท้อนไป ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาจริงๆเราก็ไปเอาตามนั้นหรือบางทีเราก็ไม่ได้เอาเสียงสะท้อนของประชาชนมาเลยอย่างเงี้ย เขาถามว่าขั้นตอนใดจะล้มเหลวมันก็คือขั้นตอนของการทำประชาคมมาล้มเหลวอุตส่าห์ลงไปเจอพี่น้องประชาชนแต่เราไม่ได้ความต้องการของประชาชนที่แท้จริงมาเลย เพราะนั้นมันก็ล้มเหลวในขั้นตอนนี้แหละใช่ไหมมันก็ล้มเหลวในขั้นตอนนี้แหละนะครับเพราะนั้นข้อสอบไม่ยากเลยนะ อาจารย์โน้มองเลยว่าข้อสอบไม่ยากนะครับ เอาล่ะนะต้องขออนุญาตจริงๆนะฮะวันนี้วันพระด้วยนะครับวันพระด้วยก็จะขออนุญาตนะครับพวกเราก็เริ่มต้นชีวิตดีๆเนาะส่วน 11 12 13 ใครยังไม่ได้ตัดสินใจลงทะเบียนเนี่ยอย่าช้านะรีบตัดสินใจนะครับสแกน QR Code ไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าเพจสอบถามทีมงานเข้าไปได้เลยนะรีบตัดสินใจกันเข้ามายังเปิดรับได้อยู่นะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาจุดติวเข้มสายการศึกษานะอาจารย์โน้ตบอกเลยว่าสายของรองของหัวหน้าฝ่ายผอ.กองหรือผอ.สถานศึกษาเนี่ยไม่ได้เข้มเท่าวันที่ 11 ถึง 13 แน่นอนนะเพราะว่าเป็นการติวตรงในสายงานการศึกษานะไม่มีสายงานอื่นมานั่งปนเลยนะครับเพราะนั้นสายงานการศึกษาเนี่ย 11 ถึง 13 ห้ามพลาดนะที่จังหวัดชัยภูมินะครับที่จังหวัดชัยภูมินะอย่างท่านว่าที่ท่านผอ.รัตนาเนี่ยนะมาจากศรีสะเกษอย่างเงี้ยมาติวนะแล้วก็มีหลายท่านนะมาจากชลบุรีอย่างเงี้ยนะก็เดินทางมาติวอะคือเขามีใจมาแล้วความสำเร็จก็อยู่แค่เอื้อมนะครับเอาละแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรไม่ถึงก็ต้องเขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ผ่านความเจ็บปวดนะวันนี้พวกเราก็ต้องสู้กันต่อไปรับผิดชอบหน้าที่แล้วก็อย่าลืมรับผิดชอบในสิ่งที่พวกเรากำลังลงไปด้วยคือต้องเป็นผู้อ่านหนังสือเตรียมสอบนะไม่ใช่ลงไปแล้วเราก็ไปขอสารตะปูแถวบ้านสาธุให้ผู้ขาจังสั้นสาธุให้ผู้ขาจังสิเขาก็ช่วยเราไม่ได้นะฮะตะปูแถวบ้านก็ไม่ได้ติวไม่ได้อ่านหนังสือเหมือนกันท่านช่วยไม่ได้หรอกอย่างมากก็เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเพราะนั้นเราต้องมีต้นทุนก่อนเนาะพวกเราเนาะเรามีต้นทุนก่อนเหมือนเราจะไปขอศีลพระเนี่ยถ้าพระไม่มีศีลให้เราเขาจะให้อะไรเราก็ให้ไม่ได้ นะเหมือนเราจะไปปล่อยกู้อ่ะจะไปขอเงินเขาเงี้ยเขาไม่มีเงินให้เราจะได้เงินได้ยังไงไม่ได้ ถูกไหมฮะก็ไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันเราจะไปสอบเพื่อเติบโตในสายงานของพวกเราแต่ความรู้เราไม่ได้มันจะสอบได้ได้ยังไงตรรกะง่ายๆแค่นี้เลยนะหลักพระพุทธศาสนาก็ง่ายๆแค่นี้ นะเพราะนั้นอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นเนี่ยพวกเราต้องลงมือทำทำอยู่กับปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุด อย่าปล่อยวางอดีตไปเลยอดีตมันจะเป็นยังไงอย่าไปทำฮอนหามันอนาคตเดี๋ยวมันกำลังจะมาถึงนี่แหละก็ปล่อยวางไปตามอนาคตเอาปัจจุบันนี่แหละอะไรอะไรมันจะสำเร็จได้ก็ด้วยปัจจุบันนะวันนั้นเราเริ่มต้นอะไรที่มันดีๆเถอะครับเชื่ออาจารย์โนนนะเริ่มต้นอะไรดีชีวิตก็ดีหมดนะแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นอะไรสักอย่างมันพังเลยนะมันปังเลยนะปังปีนาศนะวันนั้นพวกเราก็ต้องสู้นะครับวันนี้พวกเราเดินมาไกลแล้วแหละให้กำลังใจพวกเรา นะเพียงแต่ว่าปลายทางเนี่ย มันอาจจะไม่ได้งดงาม มันอาจจะไม่ได้งดงาม พวกเราก็ต้องสู้ มันถอยไม่ได้ นะขับรถขึ้นทางด่วนไปแล้วอะ มันย้อนไม่ได้นะฮะอุบัติเหตุเกิดขึ้นทันทีปลายทางเท่านั้นครับสู้นะฮะเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอาจารย์โนตติวเตอร์แล้วเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้ตี 5อาจารย์โนตจะพยายามมาเร็วๆนะวันนี้วันพระเนี่ยวันพระใหญ่ก็เตรียมของนู่นนั่นนี่ก็เตรียมใส่บาตรกัน นะฮะเตรียมไปวัดไปวากันนะวันนั้นเราก็ขอ อวยพรให้พวกเรานะทำได้ด้วยปัญญารู้คิดด้วยสติรู้ธรรมสิ่งที่พวกเรามี กำลังที่ดีแล้วมีวินัยที่ดีแล้วฝึกฝนตัวเองดีแล้วย่อม สำเร็จผลได้ก็คือ ความสำเร็จ ใช่ไหมฮะความสำเร็จก็จะมาเยือนพวกเรานะสู้นะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับเช้านี้สวัสดีครับ